เรื่องจริงผ่านจอ เด็กชายวัย สิบสอง ปีคนนี้กำลังเผชิญหน้ากับนาทีเป็นนาทีตาย หลังจากพลาดตกลงไปในแม่น้ำเจ้าพระยา บริเวณท่าเทียบเรือข้ามฟากแพขนานยนต์อำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการ เป็นช่วงเวลาเดียวกับที่พลเมืองดีอย่างคุณยิ้ม ชายวัย สี่สิบเจ็ด ปี อาชีพพนักงานส่งเอกสารผู้นี้กำลังโดยสารเรือข้ามฟากและเห็นเหตุการณ์เข้า จึงไม่รีรอคว้าห่วงยางชูชีพ ที่อยู่บนแพกระโดดลงน้ำไปทันที เคราะห์ดีครับที่คุณยิ้มพลเมืองดีมีสติ และดีไปกว่านั้นที่แพขนานยนต์มีอุปกรณ์ช่วยชีวิตอย่างห่วงชูชีพ ส่งผลให้การช่วยคนจมน้ำในครั้งนี้สำเร็จไปได้ด้วยดี สถิติเด็กจมน้ำเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องครับ โดยเฉพาะเด็กที่ว่ายน้ำไม่เป็นแต่ชื่นชอบการตกปลาริมแม่น้ำ อย่างเช่นเด็กชายผู้ประสบเหตุรายนี้ ถ้าไม่ได้พบกับคุณยิ้มพลเมืองดีผู้นี้ เหตุการณ์อาจไม่เป็นเช่นนี้ เพื่อตอกย้ำการช่วยคนจมน้ำอย่างมีสติและถูกวิธีไปฟังกันชัดๆครับ จากคำแนะนำของสถาบันการแพทย์ฉุกเฉินแห่งชาติกันครับ
นะครับในการลงไปช่วยเหลือผู้ที่ตกน้ำจมน้ำนะครับผู้ช่วยเหลือเองจะต้องคำนึงถึงความปลอดภัยของตัวเองเป็นหลักสำคัญนะครับ แม้ว่าท่านอาจจะว่ายน้ำเก่งนะครับแต่ว่าเมื่อท่านลงไปแล้วสัมผัสกับ ผู้ที่ตกน้ำจมน้ำเนี่ยเขาก็อาจจะกอดรัดท่านนะครับทำให้ทั้งสองคนเนี่ยจมน้ำไปพร้อมๆกันเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะใช้หลักที่เรียกว่าตะโกนโยนยื่นนะครับหมายความว่าเมื่อพบคนที่ตกน้ำนะครับเราก็ให้ตะโกนขอความช่วยเหลือจากคนอื่นนะครับช่วยด้วยช่วยด้วยนะครับมีคนตกน้ำนะครับเราก็บอกไปที่ผู้ที่กำลังจมน้ำอยู่นะครับบอกว่าไม่ต้องตกใจนะครับ เรามาช่วยแล้วทำตัวนิ่งๆไว้นะครับจากนั้นเนี่ยให้หาวัสดุอะไรก็ได้ที่ลอยน้ำนะครับโยนไปให้ใกล้ตัวนะครับใกล้ตัวกับผู้ที่ตกน้ำจมน้ำให้เขาคว้าเอาไว้นะครับอาจจะไม่ได้ชิ้นเดียวจะไม่พอนะครับโยนไปสัก สี่ห้า ชิ้นนะครับคว้าอะไรก็ได้คว้าไปนะครับ โยนจากนั้นนะครับเราก็ยื่นนะครับหาวัสดุนะครับที่เป็นท่อนไม้ยาวๆนะหรือกิ่งไม้ยาวๆเนี่ยยื่นให้เขาให้เขาเกาะและให้เขาคว้าไว้แต่ว่าตัวผู้ช่วยเหลือเองเนี่ยจะต้องอยู่บนฝั่งนะครับแล้วก็ระมัดระวังนะครับในเรื่องของการที่เมื่อเขาดึงไปแล้วเนี่ยอาจจะทำให้ตัวเราเนี่ยเสียหลักตกลงไปพร้อมๆกันได้นะครับก็ใช้หลักตะโกนโยนยื่นนะครับก็จะปลอดภัยที่สุด ครับในเรื่องของคนที่กำลังตกน้ำนะครับแล้วก็มีคนอื่นมาช่วยท่านจะต้องระลึกไว้ว่าตัวท่านเองนะครับจะต้องไม่แพนิคต้องไม่ตกใจนะครับควบคุมสติตัวเองให้ได้ซะก่อนแม้ว่าอาจจะเป็นเรื่องยากนะครับแต่ว่าตอนนั้นเป็นเสี้ยววินาทีเนี่ยท่านต้องควบคุมสติตัวเองนะครับอย่าตกใจนะครับเมื่อ มีคนเข้ามาช่วยเหลือเรานะครับ เขาอาจจะยื่นนะครับสิ่งของอะไรก็ตามแต่เนี่ยมาให้เราเกาะมาให้เราคว้าไว้นะครับถ้าเป็นสิ่งของเนี่ยเราคว้าไปได้นะครับแต่ว่าอย่าไปคว้าอย่าไปกอดรัดนะครับ ผู้ผู้ที่เข้ามาช่วยเหลือทำตามที่เขาบอกนะครับอยู่นิ่งๆผู้ช่วยเหลือเนี่ยถ้าหากว่าเราลงไปในน้ำนะครับเราไปช่วยคนตกน้ำเนี่ยเราอาจจะถือสิ่งของอะไรก็ได้ไปด้วยนะครับเพื่อที่ยื่นให้เขาเกาะแทนที่เขาจะมาเกาะแขนเราเกาะตัวเราเนี่ยอาจจะยื่นสิ่งนั้นให้เขาเกาะนะครับหรืออ้อมไปด้านหลังนะครับผู้ที่กำลังจะตกน้ำจมน้ำนะครับอ้อมไปด้านหลังแล้วก็ทำการช่วยเหลือแล้วก็ลากเข้าฝั่งนะเพราะฉะนั้นคนที่กำลังจะจมน้ำอยู่ก็ต้องตั้งสติดีๆนะครับอย่าไปคว้าหรือว่าอย่าไปกดตัวผู้ที่จะเข้ามาช่วยเหลือซึ่งอาจจะเกิดอันตรายไปพร้อมๆกันได้ครับ ในผู้ที่จมน้ำนะครับเมื่อผู้ช่วยเหลือนำขึ้นจากน้ำมาแล้วนะครับให้นำผู้ที่จมน้ำนะครับมาวางนะครับบนพื้นราบบริเวณที่ปลอดภัยการเป่าปากช่วยหายใจเนี่ยยังมีความสำคัญอยู่นะครับถ้าเป็นไปได้นะครับถ้าเป็นไปได้เนี่ยให้เริ่มจากการเป่าปากช่วยเหลือก่อนห้าครั้งนะครับเพื่อที่จะ ผลักนะครับหรือว่าไล่ให้น้ำที่อยู่ในปอดเนี่ยออกมาเราอาจจะเคยเข้าใจว่าคนจมน้ำเมื่อเอาขึ้นมาแล้วต้องทำการแบกขึ้นบ่าต้องเขย่าให้น้ำออกตรงนี้เป็นความเข้าใจที่ผิดอย่างยิ่งนะครับแล้วก็ทำให้เกิดการสูญเสียมาเยอะแล้วนะครับการแบกขึ้นบ่านะครับหรือว่าการจับเขย่าห้อยหัวเนี่ยไม่เกิดประโยชน์ใดๆทั้งสิ้นไม่ทำการไม่ทำให้ผู้ที่จมน้ำเนี่ยรอดชีวิตกลับมาเป็นการเสียเวลานะครับเขย่ายังไงก็ไม่มีน้ำออกมานะเพราะฉะนั้นให้เอาเข้ามาวางบนพื้นนะครับเริ่มกระบวนการทำ ซี พี อาร์ ทำการเป่าปากก่อนห้าครั้งนะครับจากนั้นกดหน้าอกสามสิบครั้งสลับกับการช่วยหายใจสองครั้งแต่อย่างไรก็ตามนะครับก็ต้องขอเตือนไว้ก่อนว่าให้นึกถึงตัวความปลอดภัยของผู้ช่วยเหลือเป็นสำคัญก่อนนะครับถ้าหากว่ากังวลในเรื่องของการติดเชื้อนะครับความไม่ปลอดภัยจากการเป่าปากช่วยหายใจตรงนี้ก็ไม่ต้องทำนะครับให้ดำเนินการกดหน้าอกแล้วก็รอรถพยาบาลนะครับกดหน้าอกอย่างเดียวแล้วก็รอรอรถพยาบาลก็ได้เช่นเดียวกัน
เรื่องจริงผ่านจอ